วันนี้ต้องทำหลายอย่างมากเลยจะไปส่งเพื่อนที่สนามบินนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนสนิทเราบินไป เรียนต่อที่ออสเตรเลียแล้ว ซึ่งเป็นเพื่อนที่แบบทำงานกับบาริเชนมาตั้งแต่แรกด้วยนะคะ ก็เลยมาหาซื้อของขวัญ ซึ่งของขวัญของเพื่อนที่ไปเรียนต่อมีแล้ว แต่ว่าเราอ่ะมีเพื่อนอยู่ที่ออสเตรเลียอีกคนนึงนะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทเลย เราอยากหาของขวัญวันเกิดให้นางย้อนหลัง ก็เลยมาเดินดูว่ามีอะไรบ้าง รู้สึกว่าเพื่อนจะต้องชอบแน่เลยใบนี้ เพราะว่ามันแบบใหญ่สะใจมากลูก มาตามหารองเท้าใส่ไปงานแต่งนะคะ แบรนด์โปรดเรา Jimmy Choo นั่นเอง ได้มาแล้วหนึ่งคู่เมื่อกี้นะคะ แต่ว่ารีบช็อปรีบออก เพราะว่าริคาโดมารับ ก็เลยฝากถุงพี่เขาไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวมาเปิดถุงให้ดูทีหลังนะคะ ว่าได้คู่ไหน นี่คือสั่งพิเศษนะ แต่รู้สึกว่าเราแบบได้ไก่น้อยมากเลยอะ พิเศษมันควรจะแบบไก่เยอะกว่านี้ไหมหรือยังไงแต่อร่อยนะคะร้านโกอาตัวนี้คือซุปไก่ กระดูกไก่ ซึ่งแม่งกระดูกจริงๆวะ <laughs> กระดูกเยอะมากแก อันนี้คือเมนูประจำริคาโดคืออะไรนะคะ
I don't know the Thai name is ผัดพริกไทยปะ
ไก่ผัดพริกไทย
เออ Very on the very right.
นั่นเลยค่ะ กินสิ โอ้ย
Cut.
<laughs> อะไรวะ
Cut.
น่าเกลียดมาก งำงำงำ
Mm.
อร่อยไหมคะ เผ็ดไหมอะ พริกไทยไม่เผ็ดหรอ
No chili, so it's fine. No, there's no chili. There's just this little bit. This is it. That's all.
อร่อยนะ สาวขาสั้น สาวขาสั้นนะคะ ร้องไห้เหรอ อันนี้ชุด airport คะ ขอดูชุด airport look หน่อยได้ไหมคะ โอ้ว้าว ว้าว
เป็นแบบ
ว้า
ขึ้นไปแล้วนอนได้เลย
ว
มาอุ้ยลูกก็จะร้องไห้กูบอกแล้วถ้าเป็นอีเจมกูต้องร้องแน่นอน
โอ้ยมึง
ไปเลยยูแฮไปกูไม่ไปแล้วไอ้เนี่ย
ไอ้นี่เขาร้องไห้แล้วอะ
เปิดที่ถ่ายมัน
เป็นสาวคนมาส่งเธอเยอะมาก
มึง
อิงฟ้า พลังอิงฟ้า มหาชนสุด
แล้วหงายหลังก็ว่า
บายสาว
Yeah, but I luckily only red now after it's a little bit better. I really don't know what's going on lately.
ส่งเพื่อนเสร็จแล้วก็รีบมาที่ชิดลมนะคะ มางานชิเซโดกันต่อ
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสี่ท่านบนเวทีด้วยนะครับท่านหนึ่งบนเวทีนะครับ ต้องรู้จักแล้วก็ชื่นชอบผลิตภัณฑ์ไม่เป็นไรก็ตัวดีอย่างแน่นอนนะคะ
หลังอีเวนต์นะคะ ถ้ามาเกสรก็ต้องมากินตำมั่วเท่านั้น หลูกินเหล่าอะไรไม่มีค่ะตำมั่ว only นี่นะคะต้องสั่งอันนี้เรียกว่าอะไรนะ หมูร้อยตอกค่ะ แต่ว่าสิ่งที่อร่อยอ่ะ ทีนี้ค่ะ มันเรียกว่าอะไรนะแจ่วบองปลาร้า
Blue, green.
I like blue.
น้ำมันหยดจริงเว้ย มันลงมาแล้ว
พี่ไม่กลับบ้านนอนเหรอคะ
แก้วเดียวพอมึง แก้วเดียวพอ
แก้วใหญ่สัตว์
แก้วเดียวกลับ
หลับย่างหลับย่าง
ตื่นมากเลย อยู่กวนมึงทั้งคืน
วันนี้วันเสาร์แล้วนะคะ อยากจะบอกว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ชีวิตวุ่นวายมากคือแบบมีอีเวนท์ทุกวันออกทุกวันเลยแล้วแม้กระทั่งวันเสาร์วันนี้จริงๆแล้วเรามีอีเวนต์2อีเวนต์นะคะ แต่ว่า คือตื่นเช้ามาแล้วแบบฉันไม่สามารถแบบ มีกระจิตกระใจขึ้นมาแต่งหน้าทำอะไรได้จริงๆ ก็เลยแบบเทไปเลย2อีเวนต์นะคะ แล้วก็วันนี้ก็คือนอน ตื่นมาก็ถ่ายงานรีวิวเสร็จสรรพแล้วก็เย็นๆเนี่ยก็ออกไปเอ็มควอเทียมานะคะ คือตอนแรกอ่ะจะไปเอารองเท้าที่จำได้ไหมว่าเราแอบ Riccardo Shop ตอนนั้น แล้วก็ก็ไปเอาจะไปเอาเฉยๆ จะไม่ได้ซื้อเพิ่ม แต่ดันมีคู่ที่สวยมากๆนะคะ ก็เลยจัดมาเลยสรุปก็คือได้Jimmy Choo มา 2 คู่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมา haul เบาๆให้ดูกัน นี่แต่งชุดสวยอย่างเงี้ยไม่ใช่หมายความว่าจะไปไหนนะคะ คือกำลังลองชุดเพื่อนเจ้าสาวอยู่ด้วยพรุ่งนี้เราจะ ไปงานแต่งนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสเป็นเพื่อนเจ้าสาว แล้วก็เพิ่งได้โอกาสลองชุดจริงจัง รู้สึกว่าแบบ อ้วนมากเลยอะ ดูดิ อะ แต่ก็แบบ ปล่อยใจนะคะ เดี๋ยวไว้ลดตอนหลังแต่ว่า the show must go on ก็คือต้องใส่นะคะชุดนี้ จริงๆ แล้วเพื่อนบอกว่าเอออยากแก้ไหมแต่คือเราไม่มีเวลาจริงๆนะคะ ก็เลยแบบใส่ตามแบบที่ต้องใส่อะเออ มันก็แบบถ้ายืนแล้วมันก็จะไม่ค่อยเห็นพุงอะไรอย่างนี้นะ ก็ใส่ได้อยู่Jimmy Choo ที่เลือกมาเนี่ยก็คือเลือกรุ่นที่พรุ่งนี้จะได้ใส่ด้วยนะคะ ก็คือถือว่าเข้ากับชุดนี้มากๆเลย สรุปก็คือที่บอกว่า ได้มาถึง2มาเปิดให้ดูนะคะ สำหรับอันนี้ คู่แรก คืออยากจะเล่านิดนึงว่าแบบจริง ๆ แล้วแบรนด์นี้เนี่ยตั้งแต่เด็กๆเลยอะคืออยากได้มากมาตลอดมันเป็นเหมือนความฝันที่สักวันหนึ่งเราจะมี แต่ก็คิดว่ามันเป็นความฝันที่ไกลมากนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ มีเงินอะ พอเราไปเจอรองเท้าที่มันเป็นแบรนด์ที่แบบ มันเหมือนจะเกินเอื้อมถึงอะเราก็คิดว่าณตอนนั้นเด็กๆอะเราคิดว่าเอ้ยมันได้แต่ฝันมันไม่มีทางเป็นความจริง แต่พอณวันเนี้ย เรามีJimmy Choo ค่อนข้างหลายคู่แล้วนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบวันนี้เดินเข้าช็อปอะแล้วนึกถึงตัวเองสมัยเด็กที่มองเข้ามาที่ช็อปนี้แล้วรู้สึกว่าแบบเป็นแบรนด์ที่มัน untouchable อะวันนี้มันได้จับต้องแล้วมันก็รู้สึกภูมิใจเหมือนกันเนาะที่เราสามารถแบบมาอยู่ในจุดที่เราหาเงินช้อปปิ้งเองได้ ซึ่งถามว่าทำไมเราถึงแบบชอบลงทุนกับส้นสูงที่มันราคาแพง หรือว่าเป็นแบรนด์ที่แบบว่าค่อนข้าง luxury นะคะ คือส่วนตัวแล้วเนี่ยลองมาหลากหลายรูปแบบมาก แต่ความแตกต่างที่รู้สึกได้ก็คือ material ของรองเท้า การทรงตัวเวลาอยู่บนรองเท้าที่มันเป็นแบรนด์เนมเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันทรงตัวได้ดีกว่า แต่ไม่ได้หมายความว่ามันเจ็บน้อยกว่านะ คือมันก็ยังเจ็บอยู่ด้วยความที่มันเป็นส้นสูง มันก็ยังแบบบางรุ่นก็ยังมีกัดนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันมีความแบบทรงตัวได้ดีกว่า แล้วก็บางรุ่นเนี่ยก็ใส่สบายกว่านะคะ แล้วก็การตัดเย็บอะไรอย่างเงี้ยมันเนียบมากกว่า อย่างของแบรนด์Jimmy Choo เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เขาค่อนข้าง มีความละเอียดนะคะ แล้วก็เป็นส้นสูงที่ในหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยถือว่ามีหลายรุ่นที่ใส่สบาย รุ่นแรกเลยเนี่ยที่เรา ตามมาของเขานะคะ จะเป็นรุ่นนี้ ซึ่งจำไม่ได้ว่าแบบเห็นใครใส่แต่เห็นใน INSTAGRAM นี่แหละเรารู้สึกว่ามันเป็นส้นสูงที่สวยมากนะคะ มีdetail เป็นเพชรด้านหลังเลยด้วย ดิฉันไปเมามาแล้วดิฉันทำเพชรหลุด <laughs> คือตอนนั้นนะแผลแบบคือซื้อมาไม่นานแล้วก็แบบว่าไปซ่านะคะ ไปเมาหลุดเลยค่ะ ตอนนี้ก็ไม่ได้เอาไปซ่อมนะคะ จริงๆมันซ่อมได้น่าจะแบบภายใน 30 วันหรืออะไรเงี้ย แต่ว่ามันคงไม่ทันแล้วอะก็เลยปล่อยผ่านไปนะคะ แต่ใดก็คือเป็นส้นสูงที่ใส่สบายจริง ตรงนี้เขาจะเป็นแบบหนังกำมะหยี่นะคะ เรารู้สึกว่ามันไม่เจ็บเท้าเลย ถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้างสูงมากนะคะ อันนี้คือเป็นลูกรักอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ ส่วนรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ถ้าเกิดนึกถึง Jimmy Choo ต้องนึกถึงรุ่นนี้นะคะ ก็ใส่บ่อย ใส่ออกงานบ่อยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเป็นรุ่นที่ไม่ได้สบายเหมือนอีกรุ่นหนึ่ง รุ่นนี้หนังเนี้ยเป็นหนังแก้วนะคะ จะค่อนข้างกัดเท้านิดนึง แต่ถามถึงความสวยคือสวยมากนะคะ ใส่ทีไรมีแต่คนถามว่าแบบอุ๊ยรองเท้าอะไรนะคะ อยากจะไปซื้อตามกัน ส่วนรุ่นที่ตามมาวันนี้นะคะ ทั้งสองรุ่นของเรานะคะ ที่ตามมาเนี่ยคือลดราคาอยู่ทั้งคู่เลยนะคะ ตอนนี้เขา เป็นช่วง season sale นะคะ นี่ค่ะ รุ่นนี้อยากได้มานานแล้วนะคะ แต่ว่าก็แบบตัดสินใจไม่ถูกสักทีว่าจะซื้อดีไหมนะคะ ด้วยความที่ข้างหน้ามันจะเป็นหน้าเปิดแบบนี้นะคะ เรารู้สึกว่าเอ้ยมัน casual ไปหรือเปล่า แต่พอมันเป็นความสูงระดับนี้นะคะ ใส่ออกมาแล้วสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็พอมันมาเป็นแบบตรงเนี้ยเป็นเส้นแบบเนี้ยมันทำให้ขามันดูแบบเพรียว ดูสูงเพรียวมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นสีทอง เป็นสีที่เราแบบได้ใส่บ่อยแน่นอน สวยนะคะ เห่อมาก และนี่ก็คืออีกรุ่นหนึ่งค่ะทุกคน ก็เหมือนรุ่นนูดที่เรามีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นความพิเศษตรงที่ตรงนี้จะเป็นแบบกากเพชรแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงด้านหน้าเนี่ยจะเป็นลูกไม้ เป็นผ้าลูกไม้ ซึ่งใส่สบายมากนะคะ เราลองแล้วแบบมันไม่เหมือนกับรุ่นหนังแก้วที่เรามีเลยนะคะ คือใส่สบายมาก น้องนิ่มมากนะคะ ความสูงเท่ากัน ดีเป็นลูกไม้ทั้งหมดเลย สวยมาก เห็นแล้วแบบมาเลยค่ะ กลับบ้านกับฉัน แล้วมันก็ค่อนข้างเข้ากับชุดที่เราจะใส่ไปพรุ่งนี้ด้วยนะคะ ขอเปิดพัสดุให้ดูอีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือร้านรองเท้าของเพื่อนเรา ล่าสุดนางออกรองเท้าส้นตึกมานะคะ แล้วมันออกมาเป็นแบบขนแบบนี้ทุกคน น่ารักมาก ดูอันนี้สูง 5 นิ้วนะคะ เรารู้สึกว่าแพลตฟอร์มแบบเนี้ยมันกำลังกลับมาอีกครั้งนะคะ แล้วก็ช่วงสิ้นปีเนี่ย พวกขนความมิ้งอะไรต่างๆนะคะกำลังจะกลับมา น่ารักมาก so cute แล้วก็ค่อนข้างใส่สบายนะคะ ถึงแม้ว่าน้องจะสูงมาก แต่ว่าด้วยความที่มันมีแพลตฟอร์มทำให้มันไม่รู้สึกทรมานเวลาเดินนะ หนูอยากได้กระจกนี้บ้างจัง
ถึงเวลา
เวอร์อะ
ไป
แต่งหน้าแบบดาราฮอลลีวูด
ผิวดีคือชนะ
เนาะ ฉันนะคะต้อง แต่เมื่อคืนฉันก็มาร์กหน้าอะไรให้เธอแล้วนะ นี่ว่ามันแบบ
เลย
ส่งผลหลายอย่างนะมึง ไม่ใช่ว่าแบบตื่นมาแล้วมึงจะแบบ
ใช่มันจะแบบ
นอน2 ชั่วโมงแล้วก็
สวยเลยอะไรอย่างเงี้ย
สวยเลยอะไรเงี้ย เฮ้ยแต่ผิววันเนี้ยแบบผิวเลิศว่ะ
กล้อง
มงลงเวอร์จะสวยแล้ว ใกล้แล้ว อือหือเวอร์มาก เมียสวยไหม ไม่สวยเหรอ
ก็สวยนะ Like, what are the details that make it take 2 hours instead of 10 minutes? I want to see, like, what is it? What is it, the thing that,
ไม่รู้เหมือนกันถามอีเก๊กดิ ทำไมนานผัวถาม 2 ชั่วโมง
No, not ทำไมนะ No. I want to see.
บอกว่าอยากรู้ว่าแบบเทคนิคอะไรที่ทำให้แบบถึงต้องใช้เวลาแบบเกือบ2 ชั่วโมงอะเข้าใจปะ
Instead of like doing daily makeup 10 minutes.
Detail ปะผิวก็นานแล้วอะ
Detail like I think the longest time is taken on
มันต้องอยู่
the base makeup.
The base foundation.
อืมใช่ foundation.
Wow.
เพื่อนเจ้าสาวอีกหนึ่งคนค่ะ ว้าว เป็นเพื่อนหรือเป็นเจ้าสาวคะ ว้าว
กวนนะอยากให้กูยิ้มได้ปะ
งงแล้ว พี่เป็นเพื่อนหรือเป็นพี่เป็นเจ้าสาวคะ ผมสวยมากเลยอะในหันหลังสิคะ งานละเอียด กริบ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ แอบดูเจ้าสาวนิดนึง ปากแดงเหรอ ว้าว ว้าว อ้าวอ้าวเจ้าบ่าวอยู่นี่
มาม้าเก็บผมข้างหลังให้มาม้าด้วย
ว้า ว สวยมากงงแล้วอ่ะ
มาลูก
ว้า
เออวันนี้สวยพี่พาน่าหนึ่งสองสามเออสวย
ว ว้า ว ว้า
อันนี้
ว ว้าว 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 ว้าว
Call me when you're free and we can start our own party. So let's go live it up like it's 1999. My kind of party, no drinking, just conversations and thinking. I like to know what you're thinking, but I'm kinda shy, I don't look it. I saw the chance and I took it, and I'm not looking back. Living in a hazy world, I just can't control the way you make me dance in the room like Watching, no, just our bodies, you and me.
เลิกงานช้าอีกแล้วค่ะ ก็เลยต้องมากินข้าวกันเวลานี้ อันนี้ก็เป็นเวลา สี่ทุ่มครึ่งแล้ว สุดท้ายตัวเลือกก็คือไม่เยอะนะคะ ตัวเลือกร้านอาหารของเราก็คือ ชื่อร้านอะไร
ทุกเลดี้
วันนี้ยูสั่งเยอะมากเลยนะ
Because they have a lot of special menu here. They ไม่มีทองหล่อไม่มี
เออ
special menu.
จะบอกว่าสาขาเพชรบุรีอร่อยกว่าที่เอกทองหล่อนะคะ คือเราลองสั่งผัดซีอิ๊วอะคนละเรื่องกับที่เอกทองหล่อเลยที่เนี้ยอร่อยกว่ามาก ตายแล้วผัดซีอิ๊วก็มาพอดี อาหารเร็วมากด้วย คือที่เนี้ยมันจะหอมแบบหอมกระทะอะทุกคน เป็นผัดซีอิ๊วไก่ที่ถูกต้องจริงๆ ไก่ก็คืออร่อยกว่าแบบ juicy tender มากกว่า และนี่คือสิ่งที่เราสั่งวันนี้ค่ะ สุกี้ไก่ เมนูนี้ยังไม่เคยลองที่นี่นะคะ อร่อย อีกหนึ่งเมนูพิเศษค่ะ ข้าวซอยไก่ ข้าวซอยเขาจะแบบไม่ข้นมากทุกคน มันจะแบบเหลวๆหน่อยแต่ว่าอร่อย คือเป็นรสชาติข้าวซอยจริงๆ ก็แบบ 89 บาทอะแต่โอเคเลยนะ
Right here.
วันนี้ Fast and Furious เหรอคะ
Go have to pick up parents. Have to be on time.
วันนี้นะคะกำลังขับรถไปสนามบินนะคะ เพราะว่าพ่อกับแม่ริคาโดเขาบินมาหาค่ะ เราจะได้เจอพ่อกับแม่ริคาโดหลังจาก 2 ปีผ่านไป 2 ปีกับ 3 ปีด้วยซ้ำนะคะ ที่ไม่ได้เจอกันเลย รอบนี้อยู่นานนะคะ ก็แบบเกือบ 20 วันไหม around 15 to 20 days
Yeah. 20, more, 50, 25, 25 days.
เออ ใช่ จะอยู่ถึงแบบคริสต์มาสเลยนะคะ
Yeah.
ก็เดี๋ยวต้องมา plan กันอีกทีนึงว่าจะไปไหนบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวจะมี plan ไปสมุย อาจจะทำคลิปแยกไป เพราะว่าเรา plan กันว่าเราจะไปจอย
Fuck. No, not now. We're gonna make it back.
พ่อกับแม่ที่สมุย น้ำมันจะหมดว่ะ พูดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย ตอนนี้คือรีบไปหมด เพราะว่ากำลังรีบไปสนามบินกันนะคะ Where's your daddy and mommy?
ไม่รู้ They don't know
Do you think they are lost?
how to turn data roaming on.
รอมาจะ1 ชั่วโมงแล้วค่ะ ติดต่อคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เลย แต่คิดว่าแบบคนน่าจะเยอะมากๆ เพราะว่ามี flight ขาเข้าเยอะมากเลยค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ พาพ่อกับแม่ริคาโดมาซาฟารีนะคะ เราไม่เคยมาเหมือนกัน ครั้งแรก โอ้โห
Swipe left, swipe right. Swipe left, swipe right. We left your side. Might make you mine if you're down for that.
โอ้โห
Swipe left, swipe right. Swipe left, swipe right.
เฮ้ย this is rare นะ เฮ้ย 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 เฮ้ย
We left your side. So I might make you mine if you're down for that. But won't let us in. And around the back, that's around the back. Seeing the way you stand. No, I vibe with that.
Baby, you look alike นะ
11 out of 10 like Spinal Tap. Start something with your mind that got time for that. You know, you know. Back, back out, they so cold. Got me glad that I found a way to go. Like, oh, that's how it goes. It's a way that away, 'cause you never know. It's about us, it's about us. Don't you worry, it's okay what they say. Don't matter to me. Swipe left, swipe right.
เลน่าแกลมเซตเทียโจปลื้ม ถ่ายซ่อมสุดท้าย เดี๋ยวไปดูเซต1เซต2ที่มันเหมาะกับนั่นด้วยเซต A อันใหม่ที่พี่ Dyson
วันนี้วันพ่อนะคะ แต่ว่าเราก็แวะมาออฟฟิศไวๆ เพราะว่าพรุ่งนี้จะมีถ่าย คริสต์มาสคอลเลกชันของ Vali Chain นะคะ ก็เลยนัดน้องๆมา เตรียม pack shot เตรียมของที่จะนำไปพรุ่งนี้แบบไวๆนะคะ อยู่กันสัก 2-3 ชั่วโมงก็ต้องแยกย้ายแหละ แต่พนักงาน ของ Vali Chain นี่แปลกมากคือชอบอยู่นานๆ <laughs> เลยบอกน้องว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่ออกไปกินข้าวข้างๆนะ แล้วถ้ากลับมาต้องเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าขึ้นไปน้องๆจะเสร็จแล้วหรือยังนะคะ อันนี้คืออยู่เดอะคอมมอนค่ะ ก็มา ทานข้าวเป็นมื้อแรกของวันนะคะ วันนี้ไม่ได้ทานอะไรเลย เวลามาที่นี่จะมีแบบไม่กี่อย่างที่เราชอบทานนะคะ อย่างแรกที่มาเราก็จะแบบว่า ต้องมาซื้อทุกครั้งอันนี้คือคอมบูชาที่ชอบมากเป็นโรลินจีนะคะ ซื้อที่ร้านที่มันเป็นแบบขายแซนด์วิชนะคะ อยู่ข้างในสุดมันจะมีอยู่ร้านเดียวที่ขายคอมบูชา อร่อยมาก แล้วก็ อาหารเวียดนามที่เราชอบมากแล้วเขาปิดไปช่วงหนึ่งแล้วคิดว่าเขาจะปิดแบบตลอดไปหรือเปล่าสรุปว่าเขาปรับปรุงร้านแล้วก็มาเปิดใหม่แล้ว ชื่อร้าน East Bao นะคะบันหมี่เขาอร่อยมากเฝอก็อร่อยมาก เมื่อกี้เรากับแฟนสั่งบันหมี่ไปเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูอร่อยมากจริงๆนะคะดีใจมากที่เขาแบบไม่ได้ปิดตลอดไป ร้านนี้เลยค่ะ เป็นอาหารเวียดนามที่ชอบมาก แต่ว่าราคาก็แบบแอบแรงอยู่เหมือนกันนะ แล้วคุณกินอะไรอะคะ น้ำอะไรอะคะ รสอะไรอะ Blood Orange
ใช่อร่อยมาก this one. It's my favorite from this brand.
ช่วยหน่อย ไปเอาให้หน่อยค่ะ
ให้เขาใช่ปะ
Yeah, you can go here. นี่ค่ะ โอ้ยดูดีมาก แต่อยากรู้เหมือนกันว่าแบบปิดไปแล้วแบบเขาเปลี่ยนรสชาติอาหารหรือเปล่านะคะ สั่งเหมือนกันเลย เป็นไง เหมือนเดิมปะ อร่อยไหม อืม เหมือนเดิมเลย อร่อยมากค่ะ อืม Morning ค่ะ วันนี้เป็นเวลา 7:30นะคะ เตรียมตัวไป กองถ่ายกันค่ะ วันนี้ตื่นเต้นมากถ่าย Christmas Collection หน้าบวมหรือเปล่า ปัดแก้มกับทาลิปเท่านั้นวันนี้ ส่วนของข้างหลังคือแบบ Wake up Wake up โอเคไหมอะ
Okay, wake up.
สมาราภาไม่ความดีดิ
Had to bounce back about 2 to 3 times. Dealing with your ass got me working overtime. Got me some slack, I've been losing my mind. No, I'm not fine, you be killing my vibe. Got me down bad, had to learn the hard way. Say you want me, then keep playing these games. I'ma need you to start counting your days. No, you can't stay, get up out of my way. Can't believe I thought you were the one. All the flags waving red from the start. Now I know all the things that I want. Think I'm good on my own. 'Cause I'm good, I'm good, I'm good, I'm good.